จากหน้าไพ่ที่ได้นะคะ เด่นๆนะคะ ที่คนราศีกันย์กับราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ The Magician คนวันพุธนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุไฟก็มาเยอะอยู่นะคะ จากหน้าไพ่นี้นะคะ ก็เป็นประมาณว่าอย่างนี้นะคะ คุณนะคะเป็นผู้หญิงที่เก่งทำงานมีเสน่ห์นะคะ ก็ในเรื่องของการงานนะคะ ตอนนี้อาจจะรับงานหนักอยู่นะคะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ Queen of Wands นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะงานจะหนักเหนื่อยมากเลยนะคะ10ไม้นะคะแล้วก็ everything is fine นะคะ ก็ขึ้นมาบอกนะคะว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะยังไงคุณน่าจะเอาอยู่นะคะ เพราะว่าคุณเป็น Queen of Wands นะคะ เป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งนะคะ ยังไงก็จะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่างานเยอะนะคะ ส่วน The Magician นะคะ ก็จะเป็นผู้วิเศษฉลาดแกมโกง Infinity อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ของ The Magician นี้นะคะ ก็หมายความว่าเขานะคะ หรือคุณนะคะ อาจจะกำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เขาอาจจะกำลังคิดแผนหรือคิดทบทวนอะไรบางอย่างอยู่ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณเงียบเกินไปนะคะตอนนี้ Hermit นี่ก็คือเป็นอะไรที่อยู่ภายใต้ความเงียบเงียบนานเงียบยาวส่องเงียบๆหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือคนอายุมากอาวุโสก็ได้นะคะ แทนตัวตนแต่ทีนี้เนี่ย Hermit นะคะ ก็หมายถึงว่าการตื่นรู้ก็ได้นะคะ ทีนี้เขากำลังคิดอยู่นะคะ ว่าตอนนี้นะคะความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่ามีอุปสรรคมีปัญหาอยู่นะคะเพราะว่ามี7ไม้นะคะ ก็มีคู่แข่งบ้างมีอุปสรรคปัญหาบ้างด้วยความที่มีความแตกต่างทางอายุเชื้อชาติศาสนานะคะไพ่ Strength นะคะ อุปนิสัยนะคะ ก็จะไม่ค่อยลงรอยกันหรือไม่ก็เป็นคู่ที่แบบอยู่กันแบบ ก็เป็นคู่ประเภทหนึ่งนะคะ แต่อาจจะไม่ได้หวานมากนะคะ แต่ปลายทางคุณก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ Two of Cups เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะฝ่าฟันอุปสรรค7ไม้นี้ไปได้นะคะ เพราะว่าขนาดงานนะคะ ด้านเรื่องการงานนะคะ ไม้มาเยอะถ้าไม้มาเยอะนี่คือเด่นเรื่องการงานนะคะ คืองานเยอะงานหนักปัญหาเพียบนะคะ อันนี้ก็จริงๆมันจะมีไพ่10ดาบอีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือใบนี้สำรับนี้มันมีเรียกว่า20ดาบเลยแต่ว่าอันนี้10ดาบแต่อันนี้มันคือ everything is fine ก็แปลว่ามันจะผ่านไปได้เพราะคุณไม่ได้เจอทั้ง10ดาบ10ไม้แต่อันนี้คือคุณเจอ10ไม้งานหนักเท่านั้นแล้ว everything is fine ก็คือทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหาอันนี้ไม่ได้มี10ดาบมาซ้ำนะคะ ก็เลยมีแค่10ไม้แล้วก็ everything is fine คือไพ่ก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะเพราะคุณ handle ได้นะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ สุดท้ายปลายทางจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคขัดแย้งกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเคลียร์กันได้นะคะ ก็เป็นคู่กันนะคะ Strength นะคะ แล้วก็คุณนะคะยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วก็ตอบโจทย์อยู่นะคะ Queen of Cups จะเป็นผู้หญิงที่แบบอ่อนหวานอ่อนไหวนะคะ แล้วก็มีความรักมีอารมณ์sensitive นะคะขี้น้อยใจขี้แยคิดมากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เวลาอยู่ในความเงียบเงียบกันนานเขาก็ตื่นรู้นะคะ ก็เข้าใจในตัวตนของคุณนะคะ สุดท้ายในเรื่องของความแตกต่างนะคะ ก็ยังไงก็จะสามารถปรับตัวกันได้นะคะ อันนี้ก็ everything is fine นะคะ เรื่องการงานนะคะ อันนี้ก็เรื่องความรักนะคะ สุดท้ายมารักกันนะคะ อันนี้อาจจะหมายถึงเป็นเพศเดียวกันได้นะคะไพ่ LGBT นะคะสำหรับสำรับนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ